คำเตือน กรุณาถอดสมองก่อนรับชม ถ้าถอดแล้วไปดูกันเลย เตือนเอาไว้จะได้เข้าใจนะ โอเค
วันนี้ไม่ใช่วันคริสต์มาสค่ะ วันนี้ไม่ใช่วันคริสต์มาสค่ะ
แกต้องการอะไรจากฉันนี่
คิดว่าอะไรจะต้อง Mokey ที่แล้ว Mokey ไม่ใช่วันคริสต์มาส
ปิ้วเกือบไป
เฮ้ยจะตายแน่
อ้ามันมาอีกแล้ว
อ้าววันนี้ไม่ใช่วันคริสต์มาส
สวยแล้ววิ่งเลยดีกว่า
อืม
โอ้โห Mokey นายไปไหนอ่ะนายไปไหนอ่ะโอ้ขาฉัน ตัดขาทำไม เฮ้ยเพื่อนนั่นมัน Mokey นะแกมาเลยเอ๊ะ จะไปจะแกกันด้วยฮ่าฮ่า มาดิ นี่เด็กนี่เด็กนี่เอาไปเป็ดย่างฮ่าฮ่าอ้าว Mokey ไปไหนแล้วโอ๊ย อ้าว อ้าว โอ้ Mokey นายเป็นไรอ่ะทำไมดูเศร้าๆ ช่วยด้วย โอ้วันนี้เป็นวันคริสต์มาสเหรอใช่วันนี้เป็นวันคริสต์มาส โอ้ดีเลยงั้นอ้า จะจัดการนี่สำหรับส่วนสูงอ้า อย่าหนีไปไหนเลย Mokey ต้องเป็นมาทุกทุกคนฮ่าฮ่าฮ่าณที่ YouTube อืมนี่ก็ดูดีนะเนี่ยมันมันดูดีเหมือนบริษัทจะโอ้ยบริษัท ไอ้บริษัทหรือบริษัท หืม โอ้ โอ้ทุกคนนั่นมันหนูติดเชื้อ ใช้ปืนแบนยิงมันเลย ทำให้มันรู้ว่าใครเป็นใคร อาฮ่าฉันเอง เอาไปถอดหัวใครมา โอ้โหควันพิษเต็มเลยนั่นมันหนูบ้าหรือเปล่าเอายื้อเอาปืน เอ๊ะ เฮ้ มาเร็ว Mokey ทุกนายต้องเป็นเบือทุกทุกคน โอ้ Mokey อย่าไปเชื่อมัน โอ้แต่คนชื่อใครเนี่ย โยหุบปากโอ้ โอ้ไปไหนไปไหนแล้ว โอ้แม่ชี้เลยอยู่น่านี่ ฮะอ้า โอ้โห นี่แน่ ฉันบอกเลยว่าวันนี้เป็นวันคริสต์มาส ย้อนกลับแบบโอ้ อ่อนมาก นี่ ความจริงเนี่ยเธอนี่อ่อนมากโอ้ช่วยด้วย ปูโอ้โหโตไวมากเลย อ่ะ แล้วก็นี่คือวันคริสต์มาสโอ้ โอ้นายช่วยโลกไปดีไว้ อ้าหากใครข้าเพื่ออะไร วันนี้สุขสันต์วันคริสต์มาสนะจ๊ะ ฮ่าฮ่า จุดตื่น สุขสันต์วันคริสต์มาสนะครับทุกคน แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย โอ้ แล้วทุกคนก็ต้องสุขสันต์วันคริสต์มาสกันใช่ไหม ใช่